วีซ่าผ่านเร็วมากด้วยใช่พี่แอลจัดการให้ทุกเรื่องเลย
อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรา VSO นะคะก็มาส่งน้องเข้าเรียนวันแรกนะคะที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแล้วก็มาดูเลยนะคะว่าน้องมี feedback ยังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อสายป่านนะคะมาเรียน General English ค่ะหกเดือนที่ Milestone ค่ะ
อืมแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกเลยใช่ไหมที่เรามาไหนลองเล่าหน่อยซิว่าวันแรกเรามาเรียนที่
ใช่
Milestone เขาให้ทำอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเบรกอยู่นะคะ
ก็ครั้งแรกนะคะเขาก็จะให้ทำ test ค่ะก็จะเป็นข้อสอบแล้วก็จะแบบพูดคุยกันด้วยพูดคุยกันแล้วก็มีให้เขียนบ้างค่ะ
อืม อ๋อพูดง่ายๆก็คือถ้าระดับภาษาเรายังไงเขาก็จะให้ทำข้อสอบหมดใช่ไหมเพื่อจะได้แบบดูว่านักเรียนจะต้องไปเรียนเลเวลไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมทำวีซ่ากับ VSO เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสะดวกค่ะแล้วก็แบบวีซ่าผ่านเร็วมากด้วยใช่พี่แอลจัดการให้ทุกเรื่องเลยหลังจากที่มาที่นี่แล้วเนี่ยก็แบบว่าพี่แอลก็มารับส่งที่สนามบินด้วยแล้วก็แบบพาไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีวิธีการเตรียมตัวก่อนมาที่นี่ด้วย
อืม อย่างที่บอกเนาะน้องป่านก็คือเราไปรับส่งที่สนามบินเนาะแล้วก็พาน้องชมทัวร์แล้วก็เปิดบัญชีก็สำหรับน้องๆหลายๆคนที่ไม่มีความมั่นใจที่จะทำตรงนี้เองทางเราก็มีแบบ
ใช่
service ตรงนี้ให้บริการด้วยเนาะอืม
ทำไมถึงเลือกออสเตรเลียทำไมถึงเลือกเมลเบิร์น
เออทำไมถึงเลือกออสเตรเลีย
อ่าหนูว่ามันเวลาไม่ไกลกับไทยมากค่ะใช่ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่แล้วก็มีคนที่รู้จักอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็แบบมีพี่แอลพี่แอลก็อยู่ที่นี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
อืม อืม
น่าจะติดต่อกันสะดวกมากกว่าค่ะถ้าอยู่ที่ไทย
อืมวันนี้ก็ขอบคุณน้องป่านมากๆเลยนะคะก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตสนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่นี่เยอะๆเนาะแล้วก็มีอะไรก็อย่างที่บอก text มาหาพี่ได้ตลอดนะจ๊ะโอเคบ๊ายบาย